กลายเป็นว่าตอนนี้หลายคนลุ้นหนักมากนะคะ กับการถ่าย ad ตัวใหม่ของลิซ่าค่ะ โดยเฉพาะน้องเนี่ยนั่งตำแหน่งนะ ครองมงกุฎเลยเป็น global brand ambassador ของ Bvlgari ด้วย Bvlgari นี่คือเป็นแบรนด์ระดับโลกเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของเครื่องประดับเนี่ยเขาจัดเต็มให้น้องเสมอ หลายคนคาดหวังว่าเอ๊ะ แล้วครั้งนี้ล่ะ เป็นทางสังกัดเป็นคนถ่ายให้อีกหรือเปล่า หรือว่าจะมีตัวแทนนะของทางแบรนด์ดังมาถ่ายให้ หรืออะไรยังไงหลายคนก็โอ้โหตอนนี้ลุ้นหนักมากเลยค่ะ หลายคนเข็ดนะคะ มีการตั้งคำถามว่าช่างภาพคือใคร ช่างภาพสังกัดอีกหรือเปล่า แล้วก็อยากได้แบบมืออาชีพนะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ แฮชแท็กล่าสุดของตาลิสเนี่ย เปลี่ยนรายวันเลยทีเดียวค่ะ กลายเป็นว่าตอนนี้บอกว่าให้ทาง วาย จี น่ะทำงานให้เป็น professional ก็คือให้เป็นมืออาชีพหน่อย อันนี้เป็นแฮชแท็กล่าสุดที่ระดมติดกันแบบร้อนฉ่าใน Twitter ตอนนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนใจร่มๆ แล้วก็รอลุ้นกันก่อนนะคะ เพราะว่าทางผู้บริหารของ Bvlgari เอง เขาก็ออกมาโพสต์ก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็แท็กน้องตาลิสด้วยนะคะ บอกว่าเราเนี่ยกำลังถ่ายทำนะคะ ad ตัวใหม่ของคอลเลกชัน สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง อยู่นะคะ เป็นแคมเปญของ Global Brand ค่ะ เรามีความสุขมากๆเลย แล้วก็เป็นเกียรติ แล้วก็ภูมิใจมากๆนะคะ ที่ได้ร่วมงานกับลิซ่านะคะ เธอเป็นคนที่มีพรสวรรค์แล้วก็ยินดีต้อนรับละลิสาค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าโพสต์ออกตัวแรงขนาดนี้ เขาก็ต้องทำออกมาดีนะ แอดเชื่ออย่างนั้นนะคะ แม้หลายคนจะบอกว่าตอนนี้ไม่เชื่อใจใครแล้วก็ตามแต่อยากให้ทุกคนใจร่มๆนะคะ จะได้ส่งกำลังใจให้น้องทำงานได้อย่างเต็มที่ไม่ต้องมาเครียดหรือว่าไม่สบายใจอะไรนะคะ ก็เป็นห่วงกันเบอร์ไหนก็คิดดูกันนะคะ มี reference มาด้วยนะคะ ใน Twitter มีการลงภาพด้วยว่าถ่ายนะ global brand เนี่ยควรจะออกมายิ่งใหญ่อลังการ มีภาพตัวอย่างด้วยนะคะ ของต่างชาติว่า โอ้โห แสงสีถ่าย แต่งภาพออกมาคมชัด แล้วก็แบบดูหรูหราดูแบบมีระดับมากๆเลย อยากได้แบบนี้นะ อ่ะ แฟนๆว่าอย่างนั้น แล้วก็มีคนนะนำภาพนางแบบไทยดาราไทยของเรามาลงด้วย ไม่ใช่ใครนะคะ อเจ้าเบลล่าลานีนี่เองนะคะ ก็ใส่เครื่องประดับของ Bvlgari เหมือนกัน ก็ถ่ายออกมาด้วยสวยแซ่บมากหลายคนก็เลยบอกว่าแหมระดับตาลิสนะคะ ไอคอนแฟชั่นโลก มันก็ต้องได้ยิ่งกว่านี้ไปอีกนะคะ คราวนี้มันก็มีข้อจำกัดต่างๆนานานะ แต่งหน้าทำผมชุดเสื้อผ้าที่สำคัญช่างภาพนี่แหละค่ะ ที่ทุกคนแบบรุ้นหนักมาก นั่งไม่ติดแล้วแสดงว่าตอนนี้นะน้องกำลังทำงานอย่างหนักเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นทุกคนมาให้กำลังใจกันดีกว่านะคะ ด้วยข้อความดีๆค่ะ ซึ่งก็มีคนถามแอดมาว่าน้องจะรับรู้ไหมกับทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ เชื่อว่าน้องคงไม่ได้ เปิดรับหรือว่าอ่านสื่อมากขนาดนั้น เพราะมันอาจจะทำลายสมาธิในการทำงานได้ แต่ก็คงมีพอรับรู้อยู่บ้างล่ะค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะก็มีเขาเรียกว่าแฟนเบสของลิสนะคะ ถือว่าเป็นบ้านใหญ่เลยทีเดียว เข้าไปคอมเมนต์นะคะ แบรนด์ดังอยู่เหมือนกันว่าแบบเขาอยากจะเห็นนะคะ น้องลิสออกมาดูดีในการถ่ายแบบครั้งต่อไปด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน เดี๋ยวจะจัดให้อึ้งตะลึงงันเลยทีเดียวนะคะ และวันนี้ก็มาถึงแล้วน้องกำลังถ่ายทำอยู่นะคะอ่ะเนี่ยค่ะ ย้อนกลับไปนิดนึงนะคะ ทำไมแบรนด์หรูระดับโลกนะคะ มาสะดุดตากับลิซ่าลาลิสาของเราค่ะ ย้อนกลับไปนะคะ Bvlgari เขาก็ประกาศให้ลิซ่าเป็น brand ambassador ก่อน หลังจากนั้นก็ขยับมาเป็น global brand ค่ะ แล้วก็มีภาพลิซ่าพร้อมเซ็ตเครื่องประดับเครื่องใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ที่ทำเอาโลกโซเชียลนี่โอ้โห ลุกฮือแล้วก็แฮชแท็กด้วย เพราะว่ามูลค่านั้นมหาศาลจริงๆล่ะค่ะ หลังจากนั้นเขาก็ทำการ support ดูแลน้องตาลิสของเรามาโดยตลอดเลยนะคะ มีการส่งนะคะ เครื่องประดับไปให้น้องถึงที่เลยกับมิวสิกวิดีโอ Ice Cream ค่ะ เพราะว่าแหมไปปะทะนะ ไปปะเซเลนาโกเมสทั้งทีนะคะ น้องเราก็ต้องเล่นใหญ่ค่ะ เชื่อว่าที่แบรนด์ประทับใจอีกอย่างก็คือ แม่ค้าตาคมของเราขายเก่งมาก คือทุกคนดูนะคะ เขาให้ขายเครื่องประดับใช่ไหม คอแน่น นิ้ว นาฬิกา แหวน และดูท่าโพสแต่ละโพสของน้อง คือขายเก่ง เล็บนะคะ นิ้วนี่กรีดกรายเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นใน เอ็ม วี เพลงเนี่ย น้องรู้มากว่าต้องโชว์ส่วนไหนอะไรยังไง ให้แบรนด์เนี่ยเขาขายของได้ด้วย แล้วน้องออกมาสวยด้วย เรียกได้ว่า professional สุดๆเลย มิน่านะคะ ถึงได้เป็นลูกรักของแบรนด์นี้ค่ะ คำว่าตู้เพชรเครื่องที่คงน้อยไปนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย Bvlgari เขาทุ่มหนักค่ะ เปแบบเห็นแล้วอิจฉาเลยจริงๆ เก้า ชิ้นนะคะ มูลค่าอยู่ที่ หก ล้านบาทค่ะทุกคนคะ เลขต่ำกว่า เจ็ดแปด หลักเนี่ยนับกันไม่เป็นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นน้องเราก็เลยโอ้โหแพงระยิบตั้งแต่หัวจรดปลายนิ้วเลยทีเดียวละค่ะ หลายคนเขาก็เลยบอกว่าคาดหวังจริงๆนะคะว่า ad หรือว่าโฆษณาตัวใหม่ของ Bvlgari เนี่ย โดยเฉพาะเป็นแบบซัมเมอร์ด้วย มันจะออกมาสดชื่นน่ารักสดใสขนาดไหนนะคะ แล้วก็จะได้เห็นตาลิสสวยงามตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยหรือเปล่า เพราะว่า ก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะเหมือนกันนะ ถามว่าช่างภาพที่ถ่ายทำเป็นใคร จะดูแลเออลิซ่าดีไหมอะไรอย่างนี้นะคะ แอดก็เข้าใจทุกคนที่เป็นห่วงน้องนะคะ แต่เชื่อว่าตอนนี้แบรนด์เขาก็คง เออจะเหมือนกดดันหรือเปล่า ก็อาจจะมีรู้สึกว่าเออมันเต็มไปด้วยการรอคอยด้วย และต้องอย่าลืมนะคะทุกคนว่าเขาเป็นแบรนด์ระดับโลกแบบนี้ ภาพที่มันออกมามันสะท้อนตัวตนของเขา มันคือสัญลักษณ์ของเขา และมันหมายถึงมูลค่าทางการตลาดที่มหาศาลมาก เขาจะยอมให้ออกมาไม่ดีหรอ อันนี้ก็น่าติดตามนะคะ ส่วนที่เขารักน้องลิศเนี่ยมันก็ตรงกับเจตนาที่เขาบอกว่าคนนี้แหละสามารถเป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์เขาได้ค่ะ เพราะว่าน้องเป็นความสวยความงามในแบบฉบับของตัวเอง แล้วก็เป็นความงามที่จับต้องได้ด้วย ก็คือใครๆเนี่ยก็มีลิซ่าเป็นต้นแบบอะไรประมาณนั้นเลยนะคะอ่ะลองดูกันละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิด ad ตัวใหม่ออกมาเนี่ย เดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะ ยังไงก็ตอนนี้ขอให้ทุกคนเย็นใจร่มๆกันไว้ก่อน ยังไงเชียร์น้องกันไป คอมเมนต์ดีๆ น่าจะเป็นกำลังใจให้น้อง วันนี้ Apinews ไปก่อนนะคะ บาย